มันก็คือการ ช่วยเหลือเพื่อให้ทักษิณไม่ต้องนอนคุกดังนั้น คำวินิจฉัยของแพทยสภาจึงมีผลต่อคดีทักษิณ อย่างมากจนทักษิณเนี่ยถึงขนาด ด่าหมอที่เป็นกรรมการแพทยสภาเลย นะครับเพราะว่าอะไร มันจะพาทักษิณเข้าคุกมันมีโอกาส เพราะนั้นนักกฎหมายทนายความทั้งหลายและไอ้พวกที่ออกทีวีทั้งหลายที่โปรทักษิณเนี่ยอย่าไปบิดเบือนมันมีผลไม่มีผลได้ยังไงเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย นะครับในเมื่อหมอเขาบอกแล้วเนี่ยนะในเมื่อแพทยสภาบอกแล้วไอ้หมอพวกนี้นี่มันบิดเบือนจริงๆแล้วทักษิณไม่จำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาลเราต้องไปนอนในคุก นะเพราะนั้นก็ไอ้หมอพวกนี้ก็วันข้างหน้าก็โดนจริยธรรมแล้วเดี๋ยวก็โดนวินัยโดนวินัยเสร็จแล้วก็ไงติดคุก ก็ว่ากันตามกติกามารยาท นะครับนะก็ต้องติดคุกติดตารางกันแค่นี้เพราะว่าเราเป็นหมอ เราก็ต้องมีคุณธรรม นะอาการของโรคแค่ไหนก็เท่านั้นไม่ใช่แบบไปบิดไปเบือนเพื่อช่วย นายใหญ่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสติดคุกทักษิณก็เยอะและเมื่อวานนี้ทักษิณบอกว่า13มิถุนาจะไปหรือไม่ไปก็ได้ จะไปหรือไม่ไปก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุณเนี่ย นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความจริงใจก็ควรไปเดี๋ยวศาลจะได้ถามว่าคุณป่วยอะไรมันหนักหนาขนาดไหนนะศาลต้องสอบถามเนี่ย เพราะเขาอยากจะรู้ว่าป่วยทิพย์หรือป่วยจริง และป่วยขนาดไหนจำเป็นต้องนอนชั้น14ไหม นะนอนเรือนจำไม่ได้เลยหรือแอร์ไม่เย็น หรือมองไม่เห็นทิวทัศน์แถวย่านปทุมวัน หรือยังไงนะครับหรือไม่มีเครื่องออกกำลังกายนะ ไม่มีคนดูแลหรือยังไง นะครับนะหรือนอนเยอะไป เรือนจำมันไม่เหมือนคฤหาสน์หรือไงไม่เหมือนรีสอร์ทยังไงนะครับ อันนี้ก็ว่ากันต่อไปนะครับจุกรู นะ นะครับทีมแพทยสภาทำถูกต้องแล้วจรรยาบรรณแพทย์ต้องมี นะครับ จุกรูนะครับ สวัสดีกันทุกท่านนะครับที่เข้ามาเอาทนายตุ๋ยมาดูด้วยนะครับทนายคุณแซนก็มาดูด้วยนะครับ นะครับ อะไรเนี่ยอาจารย์เดคะแม่ไปหลายที่โรงเรียน อะไรถูกอะไรวะ อะไรชนเนี่ยแต่เขาไม่รับผิดชอบตำรวจให้หาหลักฐานและกล้องมองไม่เห็นเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มีหลักฐานหลานแขนหัก แขนเสียลูกคุณตุ๊กตาลองดูเอารายละเอียดมาดู โรงพักไหนให้ไปหาหลักฐานเอง นะเดี๋ยวผมจะได้บอกผู้กำกับ บอกผู้การจังหวัดเป็นอะไรตำรวจทำไมไม่ไปหาหลักฐานให้ประชาชนไปหาหลักฐานเลย นะพูดหยาบๆแล้วมึงจะเป็นตำรวจทำไมอ่ะ มึงมีหน้าที่เป็น นะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนมึงก็ต้องไปทำงาน นะขนาดผมเนี่ยมี FC ตำรวจเยอะนะแต่ถ้าเกิดตำรวจไปแจ้งความแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ประชาชนมึงไปหาหลักฐานเองไปไล่กล้องเองแล้วมึงจะเป็นตำรวจทำไมแล้วตำรวจจะมีไว้ทำไม อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะอาจารย์เดเนี่ยอันไหนดีก็ดอก อันไหนดีก็บอกดีอันไหนเชี่ยก็บอกเชี่ย นะครับ แม่ไปส่งหลานที่โรงเรียนรถตู้ชนตำรวจบอกไม่มีหลักฐานโรงพักไหนเอามา บอกมาเลยพิมพ์มาเลย นะเดี๋ยวดูแลให้ ทุกรู้ บอกมาเลยโรงพักอะไร ร้อยเวรชื่ออะไรมันยังไง นะครับจะให้ประชาชนนี่ไปหาหลักฐานได้ไงนะเขาไม่ได้จบด้านการสืบสวนสอบสวนเนี่ย นะครับ ว่ากันไปครับ จุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีเดี๋ยวดูนะมีเอาอะไรที่มันดูดีๆเรื่องดีๆก่อนแล้วเรื่องไม่ดีแล้วตอนหลังๆ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสั่งสถานทูตสหรัฐทั่วโลกยกเลิกการนัดคิวสัมภาษณ์ใหม่ของนักเรียนต่างชาติ ทั้งที่ยื่นวีซ่าเรียนต่อและวีซ่าแลกเปลี่ยนนักเรียนช่วงสั้นพร้อมขยายมาตรการตรวจประวัติการใช้สื่อโซเชียลโอ้ยอเมริกามึงโหดเหลือเกินนะ นักเรียนต่างประเทศนี่มึงจะไม่ให้เรียนกันเลยนี่ไงวะเนี่ยรายงานข่าวเมื่อ1 ชั่วโมงเนี่ย นะครับ2 นาทีที่ผ่านมา PPTV นำเสนอข่าวตำรวจบุกจับพระต่างด้าวพระเสพยาหลังชาวบ้านแจ้งสวดมั่วไม่เคยรับกิจนิมนต์หมกตัวในกุฏิทั้งวันลูกศิษย์คล้ายคนติดยาเอาชิบหายแล้วบ้านเมืองเรา นะขนาดพระยังมีคนต่างด้าวมาแย่งอาชีพเลย นะขอทานแม่งก็กัมพูชาก็แย่งอาชีพไปแล้วเอานี่ชิบหายแล้วเนี่ย นะอาชีพพระอาชีพสุดท้ายแล้วนะ ยังมีคนมาแย่งอาชีพต่างด้าวนี่บวชเป็นพระครับเสพยาอะไรด้วยเนี่ย นะ สวดก็มั่ว นะแล้วก็กิจนิมนต์ก็ไปรับนั่งเสพยากันเอาฝากตำรวจไปจับด้วย นะหลายๆคนก็ถามว่าหนึ่งตำรวจต้องจับสองสำนักพุทธมีไว้ทำไม สำนักพุทธมีไว้ทำไมครับพี่น้องครับ จุกรู นะครับ นะอันนี้ก็ดูข่าวแต่ละข่าวแล้วก็ไม่รู้จะพูดไง นะครับเตือนภัยแพทย์ชูเคสผ่าตัดนิ่ว35ก้อนจากชายชอบดื่มน้ำ โปรดวันละ3 ลิตรโอ้โหน่ากลัวจากเดลินิวออนไลน์นะแพทย์เตือนเคสน่าสะพรึงกลัวผู้ป่วยชายชาวบราซิล ดื่มน้ำอัดลมวันละ 2-3 ลิตรโอ้ยใครกินน้ำอัดลมวันละ 2-3 ลิตรเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเอานิ่วในไตออกมาได้35ก้อนอย่าไปกินนะครับน้ำอัดลมนะครับ วันละ 2-3 ลิตรนะครับนี่รายงานข่าวด่วนจากเดลินิว นะครับปรากฏนะครับผ่าออกมาแล้วปรากฏอะไร นิ่วในไตครับโอ้น่ากลัวนะครับพี่น้องครับใครชอบกินน้ำอัดลมอะไรต่างก็ต้องระวังนะ พี่เดก็เป็นห่วง เดี๋ยวถ้าเกิดตายกันหมดแล้วใครแม่งจะมาดูกูล่ะคนดูกูยิ่งน้อยอยู่ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะอย่าเพิ่งตายกันนะครับดูแลมาลงมะเร็งอะไรด้วยนะตายกันหมดแล้วกูแย่แล้วกูจะมานั่งไลฟ์สดแล้วไม่มีแมวตัวไหนมาดูเลย นะครับหน้าม้าอะไรดูแลสุขภาพออกกำลังกายกันบ้างนะไม่ใช่ตายกันหมดแล้วกูแย่แล้วใครจะมาดูพี่เดย์ จุกรู นะก็ขอให้ทุกคนเป็นไงมีความสุขความ ตรวจสุขภาพบ้าง จะกินจะอยู่อะไรก็ระวังหน่อยบางคนก็กินแดกอะไรของดิบๆสุกๆอะไรต่างๆนี่ระวังนะลาบเลื่อนอะไรเนี้ย ซกเล็กซกมกอะไรก็อย่าไปกิน บางคนก็กินซกเล็กด้วยแล้วซกมกด้วยก็โดนหลายอย่าง นะซกเล็กก็อาจจะเป็นป่วยตายซกมกก็โดนลูกปืนนะครับเพราะนั้นก็ระวังกันหน่อย จุกรูหืนกังหืนกามก็พอสมควร จุกรูอ๋อเดี๋ยวทักษิณมาดูนะ ทักษิณมาดูนะมาแจ้งจามจับกูหรือเปล่าล่ะ นะจุกรูอ๋อ นะครับก็สบายๆกันนะครับ <laughs> พี่เดมียืมมีเงินให้ผมยืมไหมไม่ได้หรอกทุกนี้ต้องแม่งให้ยืมก็ต้องฆ่ากันแกงกันนะ ใช่ป่ะให้ยืมนอกจากเสียเงินแล้วเสียเพื่อนด้วย เพราะฉะนั้นนะครับมีเงินให้เขายืมหนึ่งเสียเงินสองเสียเพื่อนเพราะโอกาสที่เพื่อนเราแม่งจะใช้เงินคืนไม่มีหรอก เพื่อนดีๆไม่มีมีแต่เพื่อนโจร นะครับยุคนี้ไม่ไหวแล้วเพื่อนดีหายากมีแต่เพื่อนกินเพื่อนแดกนั่นแหละนะครับจุกรู นะครับ จุกรู ฟ้องปิดปากอ๋อฟ้องปิดปากก็เดี๋ยวนี้ก็ใครวิจารณ์นักการเมืองแม่ก็ฟ้องนะ จะเรียกว่าฟ้องปิดปากหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าฟ้องแบบมีมูลก็ไม่อะไรก็ฟ้องไป แต่ทุกวันนี้แม่ก็มีสื่อมวลชนมีนักจัดรายการบางคนแม่ก็วันๆไม่ทำหาละอ้างตรวจสอบบ้างแสวงหาข้อเท็จจริงบ้าง จริงๆมันคือการใส่ร้ายไม่มีเลย นะทำข่าวเป็นนิทานไปหมดแล้ว นะสื่อมวลชนบางช่องบางคนนะแม่งทำข่าวเป็นนิทานไหม เข้าใจเป็นนิทานไหมเนื้อข่าวแม่งมีอยู่ เนื้อข่าวมี10นะแม่งเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปอีก90เป็น100ข่าวไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีจั่วหัวน่าสนใจแม่งนอกนั้นแม่งเล่านิทานสมัยนี้เวลาดูข่าวดูสารเนี่ย ดูนักข่าวนักจัดรายการอะไรต้องดูนะบางทีเนี่ยข้อเท็จจริงไม่มีหาเลยมีข้อเท็จจริงมี10มึง fake news 90รวมไป100นอกนั้นมันแต่งขึ้นมาทำตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นนิทานไปหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันไม่ใช่การแสวงหาข้อเท็จจริงมันคืออะไร มันคือการใส่ร้ายเขาโดยอาศัยความเป็นสื่อ นะครับ ว่ากันมานะครับว่ากันไปครับ นะครับมันแรกๆก็อ่านข่าวต่อไปก็อะไร นะรับจ้างว่าความนะรับมอบอำนาจมาแล้วต่อไปก็รับจ้าง ไปอะไรต่อมาก็ตั้งมูลนิธิทำมาหากินเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองคือเดี๋ยวนี้มันสื่อเนี่ยบางช่องไม่มีโฆษณานะ คุณไปดูสื่อบางชนบางช่องเนี่ยวันๆเนี่ยทำข่าวเป็นนิทานไม่มีโฆษณาไม่มีสปอนเซอร์ไอช่องไหนที่ก็มีสปอนเซอร์อันนั้นก็ทำมาหากินปกติแต่บางช่องไม่มีสปอนเซอร์ทำข่าวเป็นนิทาน ก็ใช้วิธีการตั้งมูลนิธิให้คนเอาเงินเข้า ตอนนี้ก็รับเคสมา รับจ้างว่าความแล้วก็เสร็จแล้วก็มีทนายความของตัวเอง ตอนนี้ก็กลายเป็นพวกรับจ้างเดินไปแจ้งความตามกองป่งกองปราบอยู่นี้เดี๋ยวสื่อก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะอะไรเพราะไม่มีสปอนเซอร์คุณไปดูที่บางช่องไม่มีสปอนเซอร์เลย ที่เป็นสำนักข่าวนะ ถ้าช่องไหนมีสปอนเซอร์มีอะไรอย่างรายการโหนกระแสรายการสรยุทธ์อย่างเงี้ยเขามีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรแต่บางคนที่ มาเป็นช่องข่าว ที่แบบไม่มีสปอนเซอร์แล้วก็ตั้งมูลนิธิหาเงินเข้า นะครับอันนี้ก็ต้องคอยดูให้ดีนะครับ น้องปอเช่ PPTV น่ารักไม่จานก็โอเคน้องไม่มีอะไรหรอก เป็นห่วงก็กลัวน้องจะตกเป็นเหยื่อ เพราะว่าใครๆก็ชอบไปปล่อยข่าวผ่านน้องน้องก็เอามาพูดต่อน้องจะกลายเป็นเหยื่อผมก็รักน้องเหมือนลูกเหมือนหลานปอเช่ไอ้แม็กไอ้เมิร์กอะไรช่อง8น่ารักทั้งคู่นะ แต่ครั้นี้มันเป็นคนรุ่นใหม่มันก็เป็นไง